เียนไปทางเขาสิเทียวครับเป็นเหมือนนอนโรงแรมโรงแรมส่งส่งหลัีหลังกดรอินเเน็ตกเไดะเช้เยอะเดือนมิถุนามิถุนาครับผิ่มนะครับ ห้าสิบล้านผมเมื่อที่เกิดนักธอิตรีมื่นไ่เราิบแ้วใช่ไหมที่มีทัศน์ทานยังไงก็จะเรือยรอ ในตัวฉบับสุดท้ายอะไรห,หลายรอบไปด้วยพอเราเป็นุ่นที่ชายแดนด้วยพอทำจริงตั้งแต่เริ่มมีผู้ติดเชื้อมาตั้งแต่วันที่10เมษายนสถิติก็มีขึ้นๆลงๆนะครับซึ่งก็มีสูงสุดอยู่วัน,นห่งี่17คนครับแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มมาลงมาเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ตัวเลขที่วันละสี ลายนี่อยู่สองคน,นครับแต่ว่าพอดีศีลายอยู่สองวันแต่พอมาอีกสักสวันสวันเนี่ยเกิดเพิ่มขึ้นมาอีกเนื่องจากว่าเกิดเ,เ,เ,เพิสเตอร์ใหม่ที่อำเภอเปนาลนนะครับคือเป็นหลักนะฮนะแล้วก็มีต่ากอำเภออื่นบ้างเป็นเป็นเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ในในช่วงวัน2วันเนี่ยก็ทําให้เลขของสรีสเกตขึ้นเมื่อเมื่อวานที่สิแต่วันนี้ก็ลงมาเป็นสิ ครับแล้วก็คิดว่าคาดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะมีตัวเลขที่ลดลงครับถ้ากิพที่คัเตอร์ที่กันแลวลมที่สูงขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับท่าคนครับก็สาเหตุหลักก็คือเกิดจากพฤติกรรมนะครับส่วนหนึ่งนะเนี่ยอาจจะผู้ป่วยเองอาจจะไม่ทราบว่าตัวเองป่วยนะครับแล้วก็ไปมีกิจกรรมในเรื่องของการสังสรรค์บ้างนะครับการทํากิจกรรมในเรื่องของทางธุรกิจร่วมกันบ้างนะครับแล้วก็เดินทางไปมาหาสู่กัน ในระหว่างหมู่บ้านในระหว่างชุมชนนะครับแม้กระทั่งมีกิจกรรมที่มีการลักลอบเล่นการพนันนะครับด้วยก็ทําให้เกิดการแพร่เชื้อเป็นก้อนสุดนขึ้นครับการทะลมตัวนี้เป็นคัสเตอร์ใหญ่เลยใช่ไหมครับก็ถือว่าจริงๆเนี่ยการทะลมมีอยู่5คัสเตอร์ซึ่งในสีคัสเซอร์เนี่ยก็จบบางคัสเซอร์ก็จบหมดแล้วแล้วก็มีคัสเซอร์ที่5นี่แหละครับที่ ตอนนี้ถึงเวลานี้มีผู้ติดเชื้อประมาณ20คนก็ถือว่าเป็นแคสเซอร์ใหญ่นะครับแล้วก็มีพื้นที่2หมู่บ้านในตำบลดูเนี่ยที่มีผู้ติดเชื้อเยอะซึ่งทางอำเภอทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะฮะรวมทั้งกำลังผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ได้มีการที่จะจำกัดการเคลื่อนย้ายผู้คนนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนให้อาลีเรื่องก,การเดินทางนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือในการที่ทางทีม หมอเนี่ยไปสบอบนะครับแล้วก็ตรวจมาเชื้อซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเรานําเข้ามาตรวจนะครับแต่ว่าเพื่อความมั่นใจทางอุปกครองทจองที่เองก็เลยคุยกับชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้ก็อยากได้กับตัวก่อนนะครับซึ่งก็มีการวางระบบต่างๆในการดูแลอาหารการกินนะครับสิ่งข้าวของเครื่องใช้ตนะ่างๆให้ผิดพี่น้องปรนะชาชน